สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก ปักแรก นับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึง สิบหก กันยายนโดยประมาณนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ชีวิตโดยทั่วๆไปของชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ ในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้กันเลยนะคะ เอาละค่ะชาวสิงห์ก่อนอื่นก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าในช่วงต้นเดือนต่อเนื่องไปจนถึงประมาณกลางเดือนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรอยู่ในภพวินาศค่ะ ก็ถือว่าอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะรู้สึกท้อแท้จะเบื่อหน่ายกับสถานการณ์หลายๆอย่างเลยล่ะค่ะ บางทีก็อาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องอารมณ์เสีย ต้องอารมณ์ไม่ดี โดยเฉพาะประเด็นของข่าวสารบ้านเมืองเนาะ ที่อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกของคุณนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจ และในหลายคนค่ะช่วงนี้ชาวสิงห์คุณจะโลกส่วนตัวสูง ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับผู้คนก็ได้ แต่ว่าในส่วนข้อดีก็มีเช่นกันนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ในราศีกรกฎนั้นจะโคจรได้ตำแหน่งที่เป็นมหาจักรไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ก็แปลว่ายิ่งสู้ก็ยิ่งสำเร็จ เหนื่อยแต่จะมีความสมหวังเข้ามาอย่างแน่นอน เพราะว่าดาวมหาจักรนั้นเป็นดวงที่เรียกว่าโลดโผนนะคะ แต่เจ้าชะตาจะสามารถเอาตัวรอดผ่านจากทุกๆปัญหาไปได้ แต่เอาละค่ะใดๆก็ตามสิ่งที่จะโดดเด่นมากๆเลยสำหรับคุณนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเงินก็จะเป็นเรื่องของโชคลาภค่ะ เพราะว่าดาวพุธนะคะได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณไปตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เมื่อดาวการเงินดาวโชคลาภโคจรทับตัวนั้น ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดวงดาวให้คุณให้ลาภให้ผลกับดวงชะตา การเจรจาการสื่อสารประสานงานใดๆเนาะในช่วงนี้จะเกิดความราบรื่นเป็นอย่างดีค่ะ อะไรก็ตามที่เคยติดขัดหรือว่ามีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือว่าภาระหนี้สินนะคะ ก็ถือว่าอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจัดการช่วยคลี่คลายให้มีทิศทางที่ดีขึ้นค่ะแต่ว่าในสิ่งที่คุณจะต้องระวังเนาะชาวสิงห์นั่นก็คือดาวอังคารที่โคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณ และก็จะโคจรเล็งไปที่ดาวเสาร์ตรงนี้นะคะก็ถือว่าจะส่งผลให้ชาวสิงห์จะมีความใจร้อน จะอารมณ์เสียกับสถานการณ์รอบข้าง หรืออาจจะง่ายต่อการที่จะไปทะเลาะกับผู้คน ง่ายต่อการเจ็บตัวช่วงนี้ยังไงชาวสิงห์เนาะครึ่งเดือนแรกนี้ คุณอาจจะต้องพยายามห่างจากโซเชียลนะคะ หรือว่าอย่าไปคอมเมนต์เถียงกับคนอื่น เพราะมันจะทำให้คุณอารมณ์เสียไปตลอดทั้งวัน แล้วมันก็จะเกิดผลพานทำให้เรื่องอื่นๆในชีวิตแย่ตามไปด้วยนะคะ ด้านการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวสิงห์ในตอนนี้กำลังโคจรถอยหลังอยู่ค่ะก็ถือว่าช่วงนี้เนาะพอดาวการงานทับตัว แปลว่างานของคุณจะเยอะจะมีอะไรให้ต้องทำต้องเคลียร์อีกมากมาย หลายคนช่วงนี้จะไปแก้ไขงานเก่าๆเดิมๆนะคะ หรือว่างานที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่ จะมีปัญหามีความล่าช้าบางประการเข้ามา แต่ก็มีโชคดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าดาวพุธนะคะก็ย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดเช่นกันตรงนี้ก็เหมือนมีตัวช่วยชาวสิงห์นะคะ ทำให้คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ และเมื่อดาวโชคลาภโคจรร่วมกับดาวการงาน ก็แปลว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะไปหางาน สมัครงานค่ะ คนทำงานด้านการสื่อสารนะ ใครที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์ ทำ YouTube ทำ TikTok ไลฟ์ขายของ แม่หมอมองว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างเงินสร้างทองของคุณ และใครที่ทำงานประจำอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสจะได้รับการโปรโมทจากเจ้านาย หรือผลงานเก่าๆที่คุณเคยสร้างทำมาในอดีต จะกลับมาผลักดันให้คุณมีชื่อเสียง มีความสำเร็จค่ะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ ดาวการงานทับตัวแบบนี้ แปลว่างานจะเยอะนะคะ แต่ว่าผลสำเร็จก็จะมากเช่นกันค่ะ ด้านการเงินและโชคลาภ ดาวการเงินและดาวโชคลาภโคจรทับลัคนาราศีเกิดทั้งที ถ้าไม่เฮงไม่ปังตอนนี้ จะไปดวงดีกันตอนไหนใช่ไหมคะ ก็ถือว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วนะคะ ดวงการเงินของคุณกำลังจะกลับมาพลิกฟื้น และก็ถือว่าจะมีความมั่นคงทางรายได้ ใครที่อาจจะมีปัญหาหนี้สินในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ จากนี้ไปก็จะมีทางออกทางแก้ปัญหาได้ดาวการเงินของชาวสิงห์นะคะ จะมีมาตรฐานเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งราชาโชค และก็ยังเป็นอุจจาวิราชด้วยค่ะ ใครที่คิดจะหารายได้เสริม อยากจะลงทุนอยากจะค้าขาย ช่วงนี้ขอให้รีบลงมือทำนะคะ เพราะถือว่าจะช่วยเพิ่มช่องทางที่เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวเดือนนี้สำหรับชาวสิงห์แล้วนะคะ ถือว่าจะหาเงินได้ง่าย จะไม่ลำบากขัดสน และในท่านใดนะคะ ที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ขอให้เน้นไปที่เลขเกี่ยวกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิด ก็ถือว่าคุณมีโอกาสจะสมหวัง มีโอกาสจะได้โชค ได้ลาภลอย หรือจะมีโชคใหญ่เข้ามา ไปตลอดเดือนสิงหาคมนี้เลยนะคะ ในด้านความรัก ดาวศุกร์โคจรทับลัคนาทั้งทีนะคะ ก็แปลว่าดวงความรักค่อนข้างที่จะโอเค ชาวสิงห์จะมีเสน่ห์ต่อผู้คน คนโสดก็อาจจะได้เจอกันตามที่ทำงาน หรืออาจจะได้รู้จักกันผ่านเพื่อนนะคะ ใครที่มีคู่มีแฟนนะ ช่วงนี้คนรักก็จะขยันทำงานอย่างมากเลย และชาวสิงห์เองนะคะ ช่วงนี้ถือว่าจะทำอะไรก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เข้ามา support ก็ทำให้ในบางท่านอาจจะอ่อนไหวนะคะ ไปกับคนที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณก็ได้ ภาพรวมความรักต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ค่อยแย่นะคะ แต่มันก็จะติดตรงที่ดาวเสาร์ถอยหลังอยู่นะคะ ทำให้บางครั้งบางคราว อยู่ๆชาวสิงห์จะมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น หรือบางทีจะมีคำพูดคำจาที่ไม่เข้าหูกัน จากเรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ดังนั้นเนาะช่วงนี้เงียบได้ก็ควรเงียบหรือพยายามค่อยๆพูดค่อยๆจาจะดีที่สุดนะคะ ในด้านสุขภาพ ดาวเสาร์โคจรถอยหลังเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะ ก็จะส่งผลเกี่ยวกับประเด็นของความเครียด ความกังวล ดาวประจำตัวของคุณก็โคจรเป็นวินาศด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาวสิงห์ก็ต้องระวังอารมณ์ ระวังจิตใจของตัวเองให้ดี บางคนจะรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายนะคะ จนรู้สึกไม่อยากจะทำอะไร แม่หมอเชื่อว่านะคะ ทุกคนต่างก็พยายามเต็มที่ในหน้าที่ของตัวเองแล้วดังนั้นอะไรที่มันเกินกำลังของเราก็อย่าไปฝืน พยายามทำจิตใจให้ปลอดโปร่งโล่งเข้าไว้ พยายามผ่อนคลาย และก็อย่าไปกดดันตัวเองจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวสักช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะ energy พลังงานของคุณจะกลับมาเข้มแข็งมากขึ้น ถึงตอนนั้นค่อยลุยค่อยสู้ ก็ยังจะมีความสำเร็จเข้ามาอยู่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM ห้าหกสาม ด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ทุกท่านเนาะประสบกับความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และก็ขอให้มีโชคมีลาภเข้าหาอยู่ไม่ขาดกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ